ครับก็ขอทักทายและก็ขอสวัสดีทุกท่านสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงนี้ เราจะมาฟังดวงชะตาของท่านภายในช่วงของเดือนนี้ ซึ่งจะเป็นช่วงที่ดีที่มีดวงดาวต่างๆนั้นได้โคจรเข้าสู่ในราศีแต่ละราศีนั้น จึงทำให้ชาวราศีกุมนั้นได้รับผลดีและมีการเปลี่ยนแปลงอีกหลายๆด้านหลายๆอย่าง ในด้านของจิตใจและก็ทางร่างกาย รวมถึงในด้านของความเป็นอยู่หรืออาจจะ ในเรื่องของการทำมาหากิน ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด การทำมาหากินก็จะมีการเจริญและรุ่งเรือง งอกงามและก็จะทำอะไรจะเป็นจุดดีสำหรับท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้น ไม่ว่าท่านจะทำอะไรในเรื่องของการงานการเงิน หรือว่าความรักโชคลาภก็ถือว่าในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงที่ ดาว พระศุกร์นั้นเข้าสู่ในราศีสิงห์ในช่วงนี้จึงทำให้ ชาวราศีกุมนั้นมีโอกาสที่ดี ถ้าหากว่าท่านมีโอกาสที่ดีแล้วชาวราศีกุมนั้นให้รีบไฟฟ้าจับต้องเอาไว้ จะเป็นของที่ดีมากๆพูดถึงในด้านของ การงานกันก่อนว่าชาวราศีกุมนั้นภายในช่วงนี้ท่านจะทำงานอะไร ทำงานที่ไหนก็จะเป็นผลดีทางนั้นจะมีที่เรียกว่ามั่นคง งานแต่ละงานนั้นก็ถือว่า เป็นงานที่ยั่งยืนและถาวร ท่านจะมีเพื่อนมีฝูงอีกมากมายรวมทั้งคนที่อยู่ รอบข้างก็จะให้ทำการสนับสนุนท่านอีกบางท่านนั้นจะมีโอกาสได้ทำงานที่มีจุดดีตามที่ท่านเคยอยากจะได้ทำเพราะฉะนั้นในดวงของท่านในช่วงนี้จะสร้างแต่สิ่งดีๆรวมถึงจะได้ผลงานดีๆอีกต่างหาก งานบางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้ตัวของท่านนั้น ได้มีชื่อเสียงอีกต่างหากในช่วงนี้ถ้าหากว่า ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับงานบริษัทก็จะมีคนรักใคร่ ในตัวท่านอีกมากมายโดยเฉพาะเจ้านายก็จะให้ความไว้วางใจกับตัวของท่านเป็นพิเศษในช่วงนี้ บางท่านก็จะได้มีการเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะมีการเลื่อนยศเพิ่มเงินเดือนการทำงานของท่านนั้น ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีกว่าเดิม ต่อไปก็จะมีการเลื่อนตำแหน่งให้ท่านอีกแต่ถ้าหากว่า ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายก็จะประสบกับความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะขายทางหน้าร้านหรือว่าท่านจะขายทางออนไลน์ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะมีกำไรที่ดีจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จถ้าหากว่าท่านจะเปิดกิจการ ที่เรียกว่าเป็นส่วนตัวก็จะมีกำไรที่ดีอีกเช่นเดียวกันในด้านของการเงินในช่วงนี้ท่านก็จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเรียกว่าการเงินในช่วงนี้นั้นอยู่ในจุดดีอยู่ในจุดที่ดีบางท่านนั้นก็มีเงินจนเหลือเก็บเหลือใช้บางท่านก็เอาไปลงทุน บางท่านก็เอาไปทำบุญทำทานบางท่านนั้นก็ไปทำบุญเกี่ยวกับโลงศพหรือไปทอดผ้าป่าสามัคคี บางท่านก็ไปทำบุญห่มผ้าพระพุทธรูปซื้อธูปซื้อเทียนเติมน้ำมันตะเกียงปิดทองพระประจำวันอีกต่างหาก ทำทานปล่อยสัตว์ปลาหรือว่าปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่าให้อาหารสัตว์ที่ ยากไร้ที่เป็นสัตว์ที่พเนจรในช่วงนี้ก็ถือว่าดีชีวิตของท่านนั้นก็จะคลาดแคล้ว กับสิ่งร้ายทั้งปวงรวมถึงในสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ชาวราศี กุมนั้นในช่วงนี้ก็จะหมดเคราะห์หมดโศกต่อจากนี้ไปท่านจะมีโชค มีลาภอย่างเห็นได้ชัดในด้านของความรักอีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีกุมนั้นในช่วงนี้ถึงว่าท่านจะอยู่เฉยๆ ก็จะมีคนภายนอกเข้ามาตีสนิทมาพูดมาคุยมาชักชวนหรือว่ามาชวนเป็นเพื่อน ก็มีช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้น จะมีอำนาจและมีวาสนาใครเห็นใครก็ นิยมยกย่องให้เกียรติเราอยู่เสมอ ท่านจะพูดอะไร ก็จะมีคนเชื่อฟังท่านอีกแต่หากว่าท่านพูดถึงที่มีคู่แล้วเรามาพูดถึงท่านที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ห้ามท่านเจ้าชู้ถ้าหากว่าท่านเจ้าชู้นั้นก็จะเป็นเรื่องเป็นราวอาจจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นต้องสู่ความลำบากอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าท่านเป็นคนเจ้าชู้ลิเจ้าชู้ติดสาว ติดคนอื่นอันนี้ก็ถือว่าครอบครัวของท่านนั้นจะเกิดความวุ่นวาย บางครอบครัวก็จะถึงกับมีการแตกแยกกันก็มีเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ก็ ถือว่าอย่าไปเจ้าชู้จะเป็นการดีในด้านของโชคลาภ ชาวราศี กุมนั้นในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดที่เกิดอยู่ใน4วันนี้ ท่านจะมีโชคมีลาภท่านจะได้จับเงินก้อนและจะเป็นผู้ที่โชคดี ของชาวราศีกุมในช่วงนี้ ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ของราศีกุมในช่วงนี้ก็จะดีและท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันพฤหัสในวันเสาร์อีกเช่นเดียวกัน ทั้ง4วันนี้ที่เกิดอยู่ในราศีกุมนั้น จะเป็นคนที่มีโชคดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมนั้น ในช่วงนี้พอถึงในเดือน สิงหาคมนั้นในช่วงของ วันที่2นั้นที่เรียกว่า ดาวพระศุกร์นั้นจะเข้าสู่ในราศีสิงห์นั้น จะทำให้โอกาสดีๆของท่านนั้นเกิดขึ้นกับชาวราศี กุมได้ในช่วงนี้อีกครั้งที่เรียกว่าดวงชะตาจะนำพาโชคลาภให้ตัวของท่านนั้นอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ สิ่งไหนที่เรียกว่าไม่ดี ก็จะคลี่คลายหายไป คนที่เคยเกลียดหรือว่าคนที่เคย ไม่เคยรักไม่เคยอะไรกับเรา เคยแต่มีปัญหากันมาในช่วงนั้นก็จะเสื่อมคลายหายไป สิ่งดีๆก็จะกลับเข้ามาทดแทน ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินที่เคยติดขัดต่อจากนี้ไป ในเรื่องของการงาน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ราบรื่นดีและโปร่งใสจะทำอะไรก็จะมีคนคอยให้กำลังใจท่านอีกในเรื่องการเงินการทองในช่วงนี้ก็จะมีเงินเข้ามาหาท่านหรือว่าเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดท่านจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น ในเรื่องของคนรักอีกต่างหากในช่วงนี้ จะมีคนรักใคร่อีกมากมายถ้าหากว่าเรามีเงินมีทองนั่นก็ถือว่ามีคนรักได้ง่าย ใครๆก็อยากจะหมายปองกับตัวเรา ในช่วงนี้เหมือนกับตัวเรานั้นมีเสน่ห์อีกแต่หากท่านอยากจะทำอะไร ก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นในเรื่องของการเงินการงาน ของชาวราศีกุมในช่วงนี้ก็อยู่ในจุดยืนที่ดี ในช่วงของวันที่2นั้นเดือนสิงหาคม ที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีสิงห์นั้น ชาวราศีกุมจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงในเรื่องของ โชคลาภความรักอันนี้ก็จะโปร่งใสดีกว่าคนรักที่เราเคยไปรักเขาชอบเขายังไม่ได้แต่งงานกันอันนี้เขาก็จะมีความตอบสนองที่ดีเขาก็ยังเห็นอกเห็นใจเราอยู่เพราะฉะนั้น ต่อไปเราอาจจะได้อยู่ร่วมครองเรือนกันก็เป็นไปได้ ในช่วงต่อไปนั้นสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุม ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีจะเป็นช่วงที่ ดาวพระศุกร์เข้าอยู่ในราศีสิงห์นั้นจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทางนั้น ในด้านของครอบครัวของชาวราศี กุมนั้นในช่วงนี้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องครอบครัวก็จะมีการ รักใคร่กันดีสำหรับ คู่ครองของท่านนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเป็นคนที่ตามอกตามใจเราอีกต่างหาก จะทำอะไรก็คอยให้กำลังใจให้ความช่วยเหลือเราอยู่เสมอ ชาวราศีกุม ในช่วงของเดือน สิงหาคมในช่วงของวันที่13ที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีธนูอันนี้ก็ให้ท่าน ระวังเอาไว้ว่าอาจจะมีเรื่องมีราวกับคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงหรือเพื่อนๆฝูงๆที่เราเคยสนิทกันอาจจะมีเรื่องมีราวกันก็ได้เพราะว่าในช่วงที่วันที่13สิงหานั้นที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีธนูอาจจะเกิดมี ชาวราศีของเราคือราศีกุมจะมีการกระทบกระเทือนกันได้ในช่วงนี้ท่านระวังการขัดแย้งกันบางทีบางครั้งนั้นอาจจะทะเลาะกับคนที่ติดอยู่กับเราหรือว่าคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอาจจะรบกันในเรื่องของการจอดรถหรือว่าการทำมาหากินนั้นแต่พอถึงในช่วงของวันที่17เดือนสิงหาคมนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นเพราะว่าดาวพระอาทิตย์จะเข้าสู่ในราศีสิงห์จึงทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีความโดดเด่นกลับมาอีกครั้ง ในช่วงนี้ชาวราศีกุมจะทำอะไรในช่วงของวันที่17สิงหาคมนี้ที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีสิงห์นี้จะทำอะไร ชาวราศีกุมก็จะมีความสำเร็จจะมีคนคอยนับหน้าถือตาเชื่อถือท่าน ท่านอาจจะได้เป็นผู้นำอีกต่างหากในเรื่องนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ท่านได้สละเวลาอันมีค่าเข้ามารับฟังดวงชะตาของท่าน ว่าเป็นอย่างไรสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนกรกฎาคมติดต่อกับเดือนสิงหาคมนี้นั้น ดวงของท่านก็รู้สึกว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีและมีสิ่งที่ต้องระวังอีกต่างหากในช่วงนี้ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรามาจนจบนี้ จงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะคิดสิ่งไร ให้ท่านได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคน ฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่าน จงประสบกับความสุขความเจริญทุกคน ครับ สวัสดี